Mirage Smart ใส่เป็นชุดแต่งสเกิร์ตพร้อมกับใส่แม็กขอบ สิบห้า นิ้วแล้วลงตัวแบบไหนเรามาชมกันด้านหลังนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะราคาถ้าเป็นรุ่น Smart นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ก็คือแต่งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตของไรเดอร์พร้อมไฟ daylight นะคะ ตัดเส้นสีแดงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างจากเดิมเนี่ยถ้าเป็นรุ่นนี้จะเป็นแม็กขอบ สิบห้า นิ้วลาย two-tone อยู่แล้ว แต่คันนี้ลูกค้าอยากเปลี่ยนเป็นแม็กลายใหม่เราก็จัดให้เลยเป็น ลายแม็กสีดำพร้อมคาลิปเปอร์สีแดงตัดด้วยตัวน็อตสีแดงเข้ากับ ในส่วนของชุดแต่งมากๆเลย เพราะว่าสเกิร์ตด้านข้างก็เป็นเล่นลายเส้นสีแดงแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยสวยๆนะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังก็มีการติดตั้งเป็นชุดแต่งสเกิร์ตท่อคู่พร้อมแผ่นสะท้อนด้านหลัง แล้วก็เราติดตั้งในส่วนของระบบเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดให้กับลูกค้าสำหรับรุ่นท็อปก็คือมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถกดปลดล็อกล็อกรถที่ด้านหลังก็ได้นะคะ ตัวนี้ เรามาชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะคะ ห้องโดยสารถ้าเป็นตัวท็อปก็จะได้เป็นเบาะหนังจากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนสัมผัส เจ็ด นิ้วนะคะ รองรับ Apple ระบบ Android Auto นะคะ แล้วก็มีmultifunction ควบคุมเครื่องเล่นเสียงผ่านพวงมาลัยซ้ายมือ แล้วก็มีระบบล็อกความเร็วนะคะ แล้วก็มีปุ่ม cool start มาให้ แล้วก็ที่สำคัญเราติดตั้งฟังก์ชันเพิ่มเป็นกล้องบันทึก หน้ารถให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นี่เลย โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคันนี้นะคะ เริ่มต้นใช้เงินดาวน์ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ แต่งแบบนี้ก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้หรือโทรเบอร์ติดต่ออยู่ได้โดยตรง ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า สวัสดีค่ะ